สวัสดีครับ พบกับเพจน้อยหน่าหนังครั่งสีม่วงนะครับ วันนี้ทางเพจเรามีต้นน้อยหน่ามาจำหน่ายแล้วนะครับ ต้นละ สามสิบ บาทนะครับ นี่ครับต้นละ สามสิบ บาทของเราก็จะไซส์ประมาณนี้นะฮะ สูงประมาณ สิบกว่าเซนนะครับนี่ ช่วงต้นฝนเนี่ยเอาลงดินได้เลยนะครับ ต้นของเรานี่ก็อายุประมาณ สอง เดือนกว่าๆนะฮะสองเดือนครึ่ง ประมาณนี้ฮะ ต้นแข็งแรงนะครับ รากเดินดีมากเลยนะฮะ นี่ครับ เราขายเป็นชุดนะครับ ชุดละ สิบ ต้นนะครับ รวมส่งในเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็มีอีก เรทหนึ่งคือ ยี่สิบ ต้น รวมส่ง แปดร้อย บาทนะครับ เก็บเงินปลายทางด้วยนะครับผม ลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักเข้ามา inbox ในเพจได้เลยนะครับผม เป็นน้อยหน่าหนังครั่งสีม่วงนะครับ สนใจที่จะซื้อไปปลูกก็ inbox มาได้เลยนะครับ ใช้เวลานะครับจาก ต้นประมาณขนาดนี้ก็ประมาณ หนึ่ง ปีครึ่งนะฮะ ปีครึ่งถึง สอง ปีนะครับ ก็จะได้ชิมผลได้เลยนะฮะ ผม ก็ สำหรับวันนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ